สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวบ้านของเรากันนะคะ ไม่ใช่บ้านหรอกคือครัว มีแล้ว มันก็งี้อ่ะ เนี่ย อ่าร้านยังไม่เปิดเนี่ยยังไม่เปิด คุณเข้าไปไม่ได้นะจริงๆจะมีหลวด เข้าไปไม่ได้ออกมาเดี๋ยวนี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 ้ยะ อืม ไม่ นี่ใช่ไหมตัวประกันไอ้นี่ใช่ไหมไปเลย เข้าครัวเลย นี่เนี่ยเป็นไงทำเองสุดฝีมือ คือตั้งใจทำมากครับทุกคนไม่มีอันไหนที่แบบ ดู YouTube อะไรแท้ นี่ตู้เย็นแนวสนใจมาก ช่องฟิตไม่มีอะไรนะคะ นี่จานถ้วย นี่สองอันกระทะ นี่กระชอไป ตุกข้าวได้ด้วยนี่มัน นี่สามารถปรับได้ค่ะนี่คือเมนู เมนูของเรามี เมนูของเรามีส้มตำน้ำซุปไก่ทอดน้ำเปล่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่ข้าวไข่เจียวข้าวโพดทอดข้าวโพดต้ม แต่ละอันก็แพงสุดร้อยอ่ะ แพงสุดก็ร้อยอ่ะอันไหนร้อยนะ อันนี้ นี่ค่ะทุกคนร้อยร้อยแปดบาท เยอะมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ทอดในกระถางเนาะ นี่เป็นมีด โอ๊ยตกใจไปหมดเลย ก็ว่าสิ เจ๊ อีโต ดีบอกวิดดี้เลยโอเค ไม่มีแมวจะสนใจเข้าที่เปิด เฮ้ย เป็นแมวอยู่หน้าร้านตัวนี้เอาไปเราจะแจ้งตำรวจ เออแมวมันก็เนี้ยนี่คือ นี่พืชค่ะทุกคนพืช ส่วนนี้ก็จะเป็นใส่เพื่อความหวานนะคะ นี่ก็ ก็เผ็ด พริก อันนี้น้ำมันค่ะนี่น้ำปลา ส่วนนี้ก็เป็นน้ำซุป นี้เป็นน้ำจิ้ม ร้านเราก็จะมีแค่นี้นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะสำหรับร้านเรา อืมคือ ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ แล้วมันก็ได้ขึ้นมาเองโดยที่ไม่คาดฝันตอนนี้แมวอยู่หน้าร้านไม่ แม่ไม่รู้อ่ะอ่ะ อืมแมวอยู่หน้าร้านไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวคุณไม่อะไรแมว แมว อืม เออ อ๋อรีวิวร้านสดนี่ เป็นแคชเชียร์ เราตังมาได้แล้วคนเราทุกคน ไอเปิดไหมอ่ะ นี่เปิดออกแล้วนี่คือเหรียญ นี่คือตังค์อะทุกคน ไม่หรอก มีตังค์ไงเออ เนี่ย ก็คือแคทอย่างนี้ เอิม สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะโอนได้ก็คือสแกน คิว อาร์ code ถ้าจะจ่ายแบบจ่ายแบงก์ก็ต้องให้อันเนี้ย เอิมเช็คเอิมคิดอาหารก่อนแล้วค่อยจ่ายแบงค์นะแล้วก็จะเอาไปใส่ในนี้แล้วอันนี้ก็คิดด้วยค่ะ ก็คิดนะคะก็ ท่านเป็น คิว อาร์ code ก็ เขียนเลขที่คุณลูกค้าต้องจ่ายแล้วก็ไปเป๊กตัว คิว อาร์ code คุณลูกค้าก็จะใช้มือถือสแกนก็จะเออตาเข้ามือถือเครื่องเราเลยค่ะส่วนถ้าจะ ท่านแบบ ใช้เงินสดนะก็ ดึงออกมา แล้วก็ให้กดว่าจะจ่ายกี่บาท กดกดไปเลยแล้วมันจะอยู่ในเครื่องนี้นะคะ เออไม่ไม่ไม่ให้ สแกนอาหารนะสแกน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 แล้วมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะจะบวกเลขให้ แล้วอ่ะ คุณลูกค้าก็ ถ้าคุณลูกค้าใช้บัตรอ่ะ ก็เอามาตีนนะ ใช่ท่านค่ะอันนี้คือวิธีใช้บัตรนะก็ตีดแต่ถ้าใช้เงินสดก็ เหมือนก็สแกนสแกนสแกนแล้วมันขึ้นแล้วคุณคุณลูกค้าก็จะดูว่าจ่ายกี่บาทคุณลูกค้าก็จ่ายให้เราเลยนะคะเฮ้ นี้มันไง <laughs> ร้านเราเจ๋งปะล่ะ ทุกคนเรารีวิวร้านเสร็จแล้วเรามาดูแมวที่ป่วนร้านของเรากัน แมว ตัวนี้มันป่วนร้านเรา ไอ้ตัวนี้ป่วนร้านเรา แม่ทำอย่ามาทำหน้าน่ารักใส่ กล้องฉันฉันรู้เธอทำทั้งหมด เอ่ม กินข้าวอยู่ เป็นไงบ้างสำหรับร้านที่ทำเองต่อสีมือ แถม บ๊ายบาย